สวัสดีครับ สวัสดีนานักตกปลาทุกท่าน พบกับบ่าวเล็กบ่าวแมนในช่องหากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน ครับมื้อนี้ หาซ่อนปูครับ น้ำหลายๆเมื่อคืนฝนตกแรงครับ เบิ่งครับเบิ่งหมายซ่อนปู ถ้ารุ่นน้ำบ่าวเล็กครับว่ามันสิมีปูบ่น้ำมันลึกครับ ผมจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับโอ้ไม่กลับดอกถ่ายที่ละ นี่ครับ บ่าวเล็กจะพามาซ่อนปูไปใส่เบ็ดครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวบ่ แล้วถ้าบ่าวเล็กมาก่อนครับ น้ำมันลึกบ่รู้สิได้ตัวบ่ พร้อมยังบ่าวเล็ก
พร้อมแล้วครับ
น้ำคือส่งสิหลายแต่ละ
อู้ห้อยน้ำมันบกขึ้นมาหมด เหี้ยห้อยน้ำมันขึ้นมาเสียบนขีดนี่เหียน น้ำมันบกด้วยนี่ รู้ แล้วน้ำน้อยๆนะปูหลายๆเลย เอาลองมึง
ลองเบิ่งบ่าวเล็ก
โอ้ ไม่ออกเว้ย
<laughs> นี่อยู่ดิ ฮันพี่น้องเห็ดยอกๆแงกๆบ่าวเล็ก
ตัวหนึ่งหรือสองตัวรูมีปูมันหลาย นี่ ครับโอ้ขาหลุด
โอ้ขามรุด นี่
รูเนี่ยนะปูหลาย แต่ว่าน้ำมันหลายเนี่ยรุ่นนี้แล้วมันจะกินดี รุ่นนี้กินเนี่ยเอากิโลเลยแหละ
เบิ่งพี่น้องบ่าวเล็กไปเห็ดยอกๆแงกๆได้แล้ว เว้ย
ใส่กล้อง
นี่ครับปูรุ่นนี้ ใส่ลงกันเลยครับปูนแต่เมื่อคืน อ่ะลงมาบ่าวเล็กอีก
ไปสองตัว
บ่าวเล็กก็ได้สองตัวกัน
สองตัววันส่วนที่เสีย ส่วนที่เสียห้างเทียได้เป็น10เบิ่งตัวนี้พี่น้อง
โอ้
ตัวนี้เหมือนปูนิ่มเลยป่ะ แต่ตัวนิ่มไป ปูหน่อยก็เอามันหลุดเนาะ นี่ตัวนึงนี่
โอ้ตัวนี้สุดีพอดีพอดี
หนีบมือนั่น
<laughs> ขี้ปูน
โอ้ โอ้โห
ได้บ่
นี่ โอ้หลายครับ
โอ้เขาทาเนาะบ่าวเล็ก
ตัวนึง ตัวนึง ตัวน้อย ไป น้อยโหดครับ อะไรจังสิใส่ข้องผมว่าไงว่าเนี่ย
ห้องหนังห้องบ่ค่อยใหญ่
เหลือติดลงคอนเหลือ
ไปเบิ่งติ ปูคืออยู่เหยื่อกับปูนี่
ห้องแบบนี้ป่ายังไงเลย
โอ้ลูกปู โอ้ลูกนี่
อึ๊บอีกห้านี่ว่าไง
อึ๊บเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
อะไร
ทางนี้ได้ของโอ้ย
หลายบ่โอ้หลาย โอ้หลาย
นี่ตัวงาม
ตัวใหญ่อันดิ
นี่โอ้ใหญ่กู นี่ครับงามเลย
เอาไปจี่แซ่บเด้นะ
เอาอยู่นี่
เอาไว้มันออกแม่แพ้ลูกเถอะ
นี่ตัวนึงครับ
เองไปกินอึ่งดีกว่า เอาไปจี่แซ่บแต่เด้นี่ตัวนี้
โอ้ยสิหนีบมือ ตัวแม่เลยนะ
ปู
โอ้ยตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้
คนไป
นี่ นี่คุณเนี่ย รุ่นนี้ครับนี่โอ้ ใส่เบ็ดยังดี
ตัวนี้ก็ตัวผู้
ไว้มันขึ้นมันเตะลงไปอีกนะ
ผู้ใหญ่ นี่ มองเห็นมั้ยเนาะผู้ใหญ่ เอาใส่ปีง อย่าเฝ้าลงไปเขายี่ซ่อนอยู่นั่นอย่าเฝ้าลงไป ลงไปก็สิถือมาอีกละ ก็ได้บ่เบาเล็ก ขึ้นมาข้างบนนี่นี่ สวิงห่างแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันกูบ่ ลุก
ฮะ
ลุก
ไปทอดปลาดุก
ไอ้ปูช่องตัว ก็เอาอยู่นี่ เจ้าปลาดุกอ่ะ ดูดิอุ้ย
มาจะใส่ระเบิดเหล็กปลาดุก
ดูหน่อย
โอ้ ลูกนานี่นี่
ว่านจะทำเยอะ
นี่บอลเล็กทูดเอาไว้จะไปใส่ไอ้นั่น ไปใส่ไอ้นั่นไว้ ใส่ถัง
ว่านก็เลยสายเสียง
นี่ ได้อีกเอามาอีกเด้อบอลเล็ก พยายามไปกินลูกยุงว่ะ บ่แม่นไปปล่อยกัน ได้เบาเล็กไหมนี่
พอดีใส่อยู่ แล้วนั่นตัวน้อยไร
ตอนขนมลึกเนาะสอนอะไร
น้ำมันลึกลุมเนี่ย อ๋อ ว่าสั่นตัวมันจริง หนีบกันอยู่โอ้แม่
ผมหนีบกันนี่
โอ้ว่าไม่หนีบกันกระดองแตก มันจะเป็นรอย กอเบ็ดหรือเปล่า กอเบ็ดได้มาแล้วก็มาปล่อยมันปลาว่ากิน ไปมันเอาที่ไปหน่อย ดูมันเกากันทานใหม่ ลงปลาถึงปลาปลุดโอ้
เล็กสอนมองเก่าแล้วครับ มาเลยว่าข้ามันกลับมาอยู่ นี่บ่าวเล็ก ฟังทั้งพุ่นละบ่าวเล็ก พูดนะถึง น้ำมันลึกเนาะ น้ำมันลึกครับมันบ่มีหญ้าปูมันมักอยู่ข้างฝั่งที่มันมีหญ้า เดี๋ยวมันสิพาบ่าวเล็กย้ายไม้แล้วครับ มองนี่ เอาไว้มื้อหน้าจะค่อยมาสอนใหม่เดี๋ยวย้ายไม้ เป็นได พอมีอยู่บ่ โอ้โหมันก็ใหญ่โพด
ตัวนึง ตัวนี้งามๆเลย สวย
ขามไปใส่ ขาหายสองขา ได้ตัวหนึ่งครับ ย้ายไม้บ่เบาเล็ก
นี่แหละไปข้างหน้านี่แหละ
มันหกเตเลย
เออ ขาดตัวนี้
ไปบ่าวเล็กสิพาไปข้างหน้าครับข้างหน้ามันก็มีน้ำมันมีหญ้าอยู่นู้น นู่นครับ เลาะไปนี่ตามทางข้างๆมันจะมี อันป่าหญ้าแล้วก็มีน้ำครับน่าจะมีปูอยู่ จังค่อยไปเบิ่งครับ นะครับบ่าวเล็กพายายไม้ตะกี้ผมจอดรถโดยปูน คลองเส้นเดียวกัน มัน100 เมตรตรงนี้มันลกหลาย บ่าวเล็กว่ายังบ่ทันพอ ตรงนี้มันเป็นตะลายบ่บ่าวเล็ก
หลายมันก็มีอยู่มันก็น้ำมานำกัน น้ำอันกันขึ้นมา
ตรงนี้มันหกแห้งตะลายเนาะมัน มีหญ้าครับมีป่าหญ้าอย่างนี้นะปูมันชอบอยู่ นี่ครับของ อาทิหลายอยู่ดอก
รุ่นกำแดง เนาะ นี่
เป็นไง
รุ่นนี้ไงกำแดงคันรุ่นนี้ มีปลากินไส้โลบวกนึง
โอ้คักแล้ว
เนี่ยดูเนี่ย2 โล ปลากิน ปีนั้นที่ได้2 โล 2กับรุ่นนี้แล้วไปใส่
คุณบักใหญ่ๆคอเองก็ใหญ่เนาะ
แม่น มันดึงเทียนอยู่หมวบหมวบเลยว่าปลากินเลย มันเป็น เนี่ยแตกกระซักเลย
ฝนก็สิตกกับบ่าวเล็กเอ้ย
ตัวก็ อยากตกเอี่ยงมัน เชือกอะไรวะ เชือกกล้วยเชือกบัว เด็ก
โอ้ยรอยมันพันไปเกาะแล้ววะนะ
ไก่ปลาหลายหลายพี่น้อง ดิบมาเอาน้ำมากินเลย เอากินน้ำเลย เป๊ปซี่เลย เมื่อวานคือมันกินน้ำเป๊ปซี่ ตอนมึงอีก ไปลุมสองลุมข้างหน้านี่ก็พอแล้ว ลุมที่เองเคยสอนนั่น ปากท่อตรงซาน่ะมันไม่มี จะไปสอนแล้วเมื่อวาน
ไม่มีปูน ไม่มีปูด้วยไม่มีน้ำ
ไม่มีปูนะมีน้ำมีปลาวิ่งออกจวดเลย
โอ้
ปลามันขึ้นมาจากสระนั่นแหละ
คุณตามีกบเนาะคุณตาไม่ยกกบไหมตอนนี้
มี ลูกปูเต้ มันไปหน้า
เป็นได มีโบ
ส่งตัว
ได้สองตัว มาเอามาใส่กระคุ
ดูหน่อยสอง น้อย ดู
โอ้ตัวผู้น้อยสองตัว
ไม่บอด
น้อยโพด น้อยอะไรก็ไม่เอานะครับ
ส่วนน้องสองตัว เด็กผู้ใหญ่ต้น ตัวนี้แหละคือปลากินเนี่ยก็ขาวของเสียพี่น้อง ไอ้ตัวแบบนี้เขาขาวของที่นี่สุดยอดเลยนี่ ปลาชอบ ว่าไอ้ปูตัวนี้สะอาดใช่ไหม
นี่ครับ
ล่ำตึงเลย
เราเห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่สีจังสีจังกินดี แต่ก็บ่เกี่ยวนะครับแต่ว่าจังสีมันเหมือนจะกินแซ่บกว่าอู้ตัวเมียด้วยเองแต่กินแซ่บมันครับโอ้โห
แซ่บบ่บาด
ปูหนีบ โอ้ครับเบาเล็กยางไปข้างนอกพามันเป็นป่า หก โอ้ได้หลายตัวเลยนะบ่าวเล็ก ขึ้นทางไหน
น้ำไหลน้ำขนไหล ที่ขนนี่รุ่น
โซ่เนี่ย
กินนัว เนาะรุ่นนี้กินแซ่บกินนัวเลย โอ้โห เห็นป่ะ เห็นป่ะบ่แม่น
ไปรีอยู่ใส่
หน่อย
ขึ้นหน่อยแหละเพราะเอาดอก ไปมันใหญ่กัน
กลางลุ่มหน่อยเขาก็ทมเหรอเว้ย
ข้างใน
เอาต้นขั้น
อ๋อ
ส่งปีที่เดียวคน เขาอยู่จะหันแล้วเขาอยู่จะหันนิดหน่อย ก็สวย ได้เป็นอะไรนะ
ปูครับ
โอ้
ครับปู
กำลังดองเลยเหรอ
ไม่ใส่เบ็ดนะ
อ๋อ
ครับเอาไปใส่เบ็ด มีชาวบ้านมาจอดถามครับ เอาปูไปเห็นอย่างว่าสั่น ตอนว่าจะ เที่ยวไปดองมันแต่โมเมนต์ครับเอาไปใส่เบ็ดว่าซั่น
หลายอยู่นะแต่ว่า นี่ น้ำมันไหล
มันเล็กยังกลับมาแล้วครับ
ไปตอนอีกก็กุด ไม่หรอกหาเยอะยังอ่ะโอ้ย
เป็นไงบ่าวเล็ก
เมื่อย ได้อยู่นี่
ใหญ่ไม้ใหม่เด็บปูสี่หรือห้าตัวเมื่อกี้นี่ ได้สี่ห้าตัวครับพี่น้องย้ายมาจากมองนู้น แล้วมันลงไปลึกหมด
ก็ได้ใส่อยู่หรอก
อะไรใส่อยู่
60 70เลย ไป70ไปนะให้มันได้70กว่าไป
บ่าวเล็กครับย้ายไปไม้ใหม่อีกแล้วครับ ไปตามบ่าวเล็กไป
ไปครับพี่น้อง มันนี่สอนยากครับผม มันมีปลาครับ ไปเบิ่งบองผมสอนเมื่อวานครับ ย่างข้างเขาด้วยพี่น้อง เป็นร่องกันไฟครับมันเป็นร่องน้ำกันไฟ กันไฟปลา กันไฟเขาจูดหน้า แล้วมันล่ามเขาปลาครับผมเป็นร่องน้ำ แม่โคขวดเป็นร่องน้ำไว้ ครับ นี่เมื่อก่อนมันเป็นปลามันครับผม ตอนนี้เขาปลูกหญ้าเลี้ยงควายแล้วครับ ไปน้อง ไปรุ่นกันเลย มันสิมีบ่ ว่าผมสอนมีหลายแต่ว่ามันสิเป็นปูนิ่มส่วนมาก ปูนิ่มมัน ลอกกระดองแล้วมันก็ กลายเป็นปูนิ่มครับผม มีไก่ป่าลงมาบ่ล่ะ หลุมนี่ก็สอนเราแล้วว่านี่ไม่มี มีหลุมนู่นไปขี่รถไปอีก ไปเลยไปจอดรถมะขาม ว่าเนื้อสวนนี่ ตีนเขาเลยพี่น้อง ดอกดินดอกกระเจียวผักอีนู่นมีหมด เห็ดมูนี่ดอกโจดมูนี่เต็ม ผมบ่ได้ถ่ายคลิปมาหาหนอโจดหาดอกดินดอกกระเจียวให้เบิ่งเนาะ เต็ม ความสิกิน มาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนมากมีแต่เขามาหาขายครับผม นี่พี่น้องข้องนี่แล้วผมสอนเมื่อวานนี่ ไม่น้อยเดี๋ยวไหลดิ มาสอนหลุมนี่เมื่อวาน เอ้ยมาสอนหลุมนี่หลายตัวอยู่นะ ปูอ่ะนี่เราปลาดุกได้อยู่นี่เลยหลุมนี่
นี่
เออ เหมือนก่อนเนาะ บางปี ปีหรือ2 ปีที่แล้วบางทีมันหลายๆ ใส่ได้จักโมง
เบื้องไม้ครับพี่น้องเบื้องไม้
เอาบ่แม่น
ตา
วันนี้จะไปใส่แต่จักโมง
บ่ายสอง บ่ายสาม
ใส่ไหน
ไปไหนล่ะ
ไปห่วยหรือไปไหน
ไปห่วยบ่ห่วยมัน มีมองไฟดีบ่
ก็มีอยู่เลย
มีบ่
บ่มี
ใช่ละปู บ่มีครับ
ว่านี่สนมันหรอก โอ้ ไม่ยังเลย โอ้มันออกน้ำใหม่นี่แหละ
<laughs>
นี่ตัวนี้ นี่ก็ได้ยิน
ได้ละ พอได้เอาพักใส่ให้มันโอ้มันได้มีแล้วมีพักแล้ว นี่ให้มันกันมันสิกัดกัน มันจกไม่กันจกอยาก
เอา นี่กันนะลงเลย มันสิมันหนีกู มันไปกลับเต้นเต้นเต้นแฮมซื้อ วิ่ง มามามา ไอ้ตู้หนึ่งนี่ ดวงมันจะแตกง่ายเลยวะ
ว่าซั่น
โอ้ยตัวเดียว
นั่นดีตัวหนึ่ง
กูนี่
ปูนิ่มวะนะ ปูนิ่มปลาไม่ค่อยกินนะครับ
กรอบเลยมันตาย ตายไป ลอง กูได้ตักสวิงให้
ก็ โอ้ตัวหนึ่งครับ ปูนิ่มบ่
ปูนุ่ม
ปูนม เป็นไง
เมื่อยแล้วซ้ำนี่แล้วปะ เมื่อยครับพี่น้อง ไม่มีครับ หลุมนั่นน่ะมันหลายแต่น้ำมันไหล
ซ้ำนี่เนาะบ่าวเล็กกินนี่
นี่ซ้ำนี่แหละอีปูมันที่พ่อแล้วล่ะ
วิธีสอนอีปูครับพี่น้อง
ครับผม นี่คือส่วนแบบนี้นะประกอบมันหลายหลายเลยพี่น้อง นี่ผมสิไปเอาไปเค็งน้ำกับบรรลุที่เชียเนาะบ่าวแม่น
ขึ้นฝนตกแล้วว่าปูนไปทางอื่นเบิด
มันจะไต่นี้เดี๋ยว
ไตนี้นะเมื่อคืน ฝนตกแรงครับเมื่อคืนนี้
นี่ครับพี่น้องวิธีหากัน หาแง่ใส่เบ็ดผม มาติดตามเบิ่ง ผมจะไปใส่เบ็ดมื้อแลงสิได้ปลาไหลมันในปู ปูไหลอยู่เด้ มันสิคุ้มค่าเมื่อยวะครับ ไปพี่น้องแต่ติดตามตอนไปใส่เบ็ดครับผมไปติดตามตอนใน ไปใส่เบ็ดยามเบ็ดไป
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ
ครับวิธีหาปู
ครับผมไป